ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้ผมมาติดตามนะครับผมวันนี้วันที่สองนะครับ มาติดตามนาที่กำลังจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าลาหลุมนะครับ นี่ครับ เราได้ดูความแตกต่างนะฮะนี่ เกิดตะกอนเขียวทันใดนะครับนี่ครับเอาปุ๋ยเรามาลงครับ ปรับเอ่อสมดุลนะครับผม ปรับสมดุลนะฮะ นี่ครับใบ มันจะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ครับลาหลุม ใบจะ เป็นแบบนี้นะฮะก็คือ เริ่มเกิดการแบบนี่เหมือนขี้สนิมนะครับผมกินใบหรือหมากแดงนั่นเองที่เขาเรียกนะครับผมลาหมากแดงนะครับ นี่ครับเกิดนี่ นะครับหย่อมนี้นะฮะเราได้ทำการ ฉีดนะฮะกิ่งทองแล้วก็หว่านด้วยใบหยกนะครับผม ลองทดสอบนะครับผมในระดับ เพียงน้อยนิดนะครับแต่ทดสอบในระดับแค่เล็กๆนะครับผมประมาณนี้ ครับผมเดี๋ยวจะจะบอกทางญาตินะครับผมว่าจะทำการทดลองตั้งแต่นี่นะครับมาถึงนี่ประมาณสัก ความยาวน่าจะสอง สองเมตรนะครับผม ยาวประมาณสักเมตรห้าสิบนะครับผม กว้างสักสองเมตรนะครับผม นี่ครับ มาดูแล้วมาติดตามนะครับผมวันนี้วันที่สองนะครับ ปุ๋ยของเรานะฮะ ต้นไม้กินนะครับสามารถกินปุ๋ยได้หมดนะครับผมเพราะว่า ทางยูเรียเนี่ยจะไม่เป็นแบบนี้นะครับผมเพราะว่า ต้นไม้เนี่ยที่งามจริงนะครับเพราะว่ามันขึ้นชื่อด้วยว่าเคมีนะครับผมแล้วก็ใส่แล้วก็ไป ทำปฏิกิริยาให้ต้นไม้เนี่ยได้กินแค่ เอ็น พี เค นะครับ ก็คือได้กินแค่ธาตุหลักนะครับผมแต่ไม่ได้กินธาตุรองนะครับ แต่ต้น ปุ๋ยของเราเนี่ยถ้าใส่ไปในต้นไม้หรือใส่ในข้าวนะครับ ต้นไม้เนี่ยจะกินได้หมดเลยนะครับผมเพราะว่า ต้นไม้เนี่ยเอาไปใช้ได้หมดนะครับผมแต่ถ้าเป็น เอ็น พี เค เนี่ยหรือปุ๋ยตามท้องตลาดพวกยูเรียนะครับตากระต่ายเรือบงเรือใบตาม้านะครับผม ปุ๋ยเนี่ยจะต้นไม้เนี่ยจะกินไม่หมดนะครับผมแล้วก็ทำให้เป็นสารตกค้างนะครับผมที่ท้องนาท้องไร่นะครับจึงได้เกิดตะกอนแบบนี้นะครับผม อยากอธิบายให้พี่น้อง เกษตรกรให้เข้าใจนะครับ นี่ครับ นี่เรามาปรับดินฮะเริ่มนี่ตะกอนเขียวแล้วนะเพราะว่ามันทำปฏิกิริยานะครับนี่ครับตกตะกอนเขียวเห็นไหมครับ นี่ตกตะกอนเขียวนะจากตะกอนแดงๆนะฮะเป็นตะกอนเขียว นี่ฮะให้ดูเลยนี่ตะกอนแดงๆครับนี่นี่เห็นเลยนี่ นี่ตะกอนแดงๆนะฮะเห็นไหม นี่ฮะตะกอนแดงๆนี่นู่นนะตะกอนแดงๆนี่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 เรียกตะกอนแดงๆนะตก แต่เป็นตะกอนเขียวนะครับผมเมื่อโดนกับปุ๋ยของเราจริงๆครับเรื่องจริงครับมาลงพื้นที่ให้ดูเลยนี่ นะครับ วันนี้ก็ วันที่ยี่สิบเก้านะครับผมวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าตุลา นะครับผมวันนี้ฝนตกมากนะครับผมพายุเข้า นะครับผมพายุเข้า นะครับ นี่ครับที่นาที่นาเนี้ยกำลังจะเกิดเอ่อ เขาเรียกว่า ลาหลุม นะครับผม ลาหมากแดงนั่นเองนะครับผม นี่เดี๋ยวจะมาลงพื้นที่ตรงนี้หมดเลยนะครับผมเป็นเนี่ยครับลงตั้งแต่ ตรงนี้นะฮะ นี่ครับตั้งแต่เริ่มปุ๋ยของเรานะครับผม แล้วก็ไปตรงนู้นนะครับ ยาวไปจนถึงนี่เป็นแปลงทดลองนะครับผมจะทำแปลงทดลองให้ดูนะครับให้เห็นความแตกต่างว่า ปุ๋ยเรามันดีจริงขนาดไหนนะครับผม วันนี้ฝนตกนะฮะ ครับก็ มาลงอันนี้มาตรวจเขาเรียกว่ามาทำตารางดูการเปลี่ยนสภาพนะครับผมก็คือวันที่สองวันนี้วันที่สองนะครับ ครับก็ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับ คนที่เข้ามาชมมาฟังนะครับก็ขอขอบคุณมากครับ